สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาไมโครคอนโทรลเลอร์และการประยุกต์ใช้งานในแลบที่ 10 เรื่อง PWM หรือ Pulse Width Modulation นะครับ โดย PWM เนี่ย สามารถที่จะประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ในส่วนของการควบคุมมอเตอร์ ความเร็วมอเตอร์ หรือการควบคุมตัวโหลดที่เป็นโหลด linear เพื่อให้เกิดการ แสดงผลที่หลากหลาย แล้วก็โหลดความร้อน โหลดแสงสว่างเพื่อให้รีหรือว่าเร่งได้ในตัว พันนะครับPulse Width Mod เนี่ยเป็นเทคนิคในการทำให้เราสามารถเขียนอ่านข้อมูลแบบอนาล็อกด้วยสัญญาณดิจิทัลได้นะครับ โดยควบคุมการสร้างสัญญาณดิจิทัลเนี่ยจากการสร้างสัญญาณคลื่นสี่เหลี่ยมดังรูปนะครับ โดยคลื่นสี่เหลี่ยม PWM เนี่ยจะทำให้เกิดค่า duty cycle ขึ้นมา โดยการใช้สลับระหว่าง 0 และ 1 หรือเปิดปิดในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับ หรือที่กำหนดไว้ โดยที่ จังหวะที่1เนี่ยก็คือ 5 โวลต์นะครับ จังหวะที่ 0 คือ 0 โวลต์ ก็คือ state high และ state low เองนะครับ ในส่วนของ ในรูปแรกนะครับ ในส่วนของ PWM 50% duty cycle คือ ช่วงที่ T on และ T off มีค่าเท่ากันนะครับ ซึ่งค่าของ duty cycle นี่ประมาณ 50% ในส่วนของ 25% นะครับรูปที่ 2 นะครับ ก็จะ แบ่งในส่วนของ state high เนี่ยอยู่ที่ 25% ในส่วนของ state low ก็คืออีก 3 ส่วนก็คือถ้าแบ่งเป็น 4 ส่วนในส่วนของคาบเวลานะครับ ก็จะคือ 25% ของคาบเวลา 100% นะครับ ยกตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับก็คือ 75% นะครับ 75% ของ duty cycle ก็คือถ้าแบ่งในส่วนของ state high กับ state low เนี่ยให้รวมกันเป็น 1 ลูกคลื่นนะครับ ก็คือมันจะ high อยู่ที่ 3 ส่วน แล้วก็ low อีก 1 ส่วนนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือ 100 duty cycle นะครับ 100% duty cycle ก็คือ pulse เนี่ยจะขึ้น state high เกือบ 100% นะครับ หรือ on ตลอดนะคือ 100% duty cycle นะครับ ช่วงความกว้างของลูกคลื่นก็แสดงในช่วงเวลาปกติ หรือช่วงเวลาที่เรียกว่า period นะครับ ค่าผกผันของความถี่อุปกรณ์หากมีความถี่ที่อุปกรณ์ประมาณ 50 เฮิรตซ์ความถี่ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ความกว้างของลูกคลื่นจะเป็นช่วง 20 millisec หรือหาได้จาก t เท่ากับ 1 ส่วน n นะครับ ในส่วนบอร์ด controller นะครับที่เราใช้ก็คือใช้บอร์ด Uno เนาะแล้วก็ ยี่ห้อ Arduino นะครับ ซึ่งเราใช้จากขา 3 โดยที่ขาที่ของตัว Arduino Uno นะครับ จะมีขาที่เป็น PWM อยู่ที่ขา 3 ขา 5 ขา 6 ขา 9 ขาและขา 11 นะครับ ซึ่งในส่วนขาที่ PWM เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันแล้วก็เขียนตามฟังก์ชันได้เลยนะครับ โดยที่ ค่า PWM เนี่ย ก็ อยู่ที่ 0 ถึง 5 โวลต์มาควบคุมแสงสว่างของหลอด LED ที่ขา Arduino ซึ่งตัว lab นะครับเราจะทดลองที่ขา 3 นะครับ ค่า PWM นี้นะครับ จากขาที่ใช้ค่า PWM นะครับ ก็ได้แสดงอยู่ในรูปด้านข้างนะครับ คือขา 3 ขา 5 ขา 6 ขา 9 ขา 10 และขา 11 นี่นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ เรากำหนดไว้ที่ขา 3 นะครับตัวทดลองครั้งแรกนะครับ ก็คือขา 3 ให้เป็นขาที่ส่งสัญญาณออกมาเพื่อแสดงผล PWM นะครับ ในส่วนนี้ก็ ทำการเขียนตามโปรแกรมนี้เลยนะครับ แล้วก็เราใช้ฟังก์ชัน for นะครับ ก็คือ ตัวกำหนดให้ค่าสูงสุดที่เป็น ที่มีค่าเท่ากับ 255 แล้วก็ทำการบวกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง LED เนี่ยจะทำการบวกขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มันจะทำให้จากที่ดับอยู่แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเลื่อน step ขึ้นสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ delay ที่ 20 millisec นะครับ เราลองทดลองดูครับ รูปที่เจอนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แสดงการทำงาน ก็ดูจาก LED นะครับ มันจะค่อยๆขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆหรี่ขึ้นมาจากดับ แล้วก็ขึ้นหรี่ขึ้นมาถึงค่าสูงสุดนะครับ จากนี้นะครับ ลองเขียนโปรแกรม ประยุกต์การใช้งานดูนะครับ โดยกำหนดให้ค่า PWM ที่ขา pin 3 และการแสดงขาที่ขา pin 5 สลับกันดังแสดงในคลิปนะครับ จะดูในคลิปนะครับ ให้ทำตามนี้นะครับ จากที่เราทดลองมาแล้วก็คือขา 3 เราทดลองลองใช้ค่า PWM แล้วก็ลองทำให้สลับกันโดยการใช้ค่า PWM นะครับ สลับจากที่ขา 3 เป็นขา 5 แล้วก็สลับกันไปนะครับ ลองทำดูครับ เดี๋ยวรอเฉลยนะ เฉลยนะครับ จากโปรแกรมนี้เราก็ทำฟังก์ชันที่ทำก็คือทำสองส่วนนะครับ โดยที่ ประกาศ ขา LED ที่ขา pin 3 และ pin 5 ด้วยนะครับ แล้วก็กำหนดตามฟังก์ชันของฟังก์ชันแรกที่เรานะครับ ก็คือทำมาอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เป็นอีกฟังก์ชันที่ต่อลงมาจากฟังก์ชันเดิมนะครับ แล้วก็จะทำงานวนสลับกัน สลับ แบบนี้ก็ สรุปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ค่า PWM เนี่ย จะทำให้เราสามารถที่จะ ทำยืดหยุ่นได้มากทั้งตัวควบคุมมอเตอร์ และควบคุมโหลดแสงสว่าง หรือควบคุมโหลดความร้อนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะแปลงจาก สัญญาณที่เป็นดิจิทัลนะครับ ให้ออกเป็นแบบอนาล็อกได้นะครับ ซึ่ง ค่า PWM เนี่ยยืดหยุ่นมาก โดย Arduino รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดได้เลยนะครับ โดยที่ เราสามารถที่จะกำหนดจาก พินได้เลยนะครับ โดยที่มีค่าสูงสุดที่ เราสามารถตั้งไว้นะครับ สำหรับแบบนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ